สวัสดีครับ เคยรู้สึกไหมครับว่า เรื่องกฎหมายแรงงานนี่ มัน ซับซ้อนเหมือนกัน วันนี้เราจะมาเจาะลึกเคสของพนักงานคนหนึ่งที่สู้กับบริษัทในศาลและผลที่ออกมานี่พลิกไปพลิกมาอย่างไม่น่าเชื่อเลยอะ จากคำพิพากษาศาลอุทธรณ์คดีหนึ่งเนี่ยทำให้เราได้บทเรียนสำคัญ 3 ข้อเลยนะครับ ทั้งเรื่องการถูกลดเงินเดือนเงียบๆการไล่ออก แล้วก็ เงินก้อนที่ได้ทุกเดือน แต่กลับไม่ใช่ค่าจ้าง
ใช่เลยค่ะ เคสนี้เหมือนดูซีรีส์ดราม่าในออฟฟิศเลย มีจุดหักมุมที่แบบน่าสนใจมาก โดยเฉพาะการตีความคำว่าค่าจ้างกับสวัสดิการ ซึ่งเป็นเหมือนกับดักที่หลายคนอาจจะพลาดได้ง่าย ๆ เลยค่ะ แล้วมันก็ชี้ให้เห็นเลยว่าการสื่อสารในที่ทำงานเนี่ยสำคัญขนาดไหน ไม่งั้นเรื่องเล็กๆ อาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นลงขึ้นศาลได้แบบนี้เลย
ไม่ได้ว่าอะไรก็ก้มหน้าก้มตาทำงานไปรับเงินเดือนที่น้อยลงไปเรื่อยๆ พอมาฟ้องทีหลังกลับกลายเป็นว่าเรียกเงินส่วนต่างคืนไม่ได้ เอ๊ะทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะครับ แค่เงียบไปนี่เท่ากับยอมรับเลยเหรอครับ
ในทางกฎหมายแล้ว ใช่เลยค่ะศาลมองว่าการกระทำแบบนี้มันเข้าข่ายการยินยอมโดยปริยาย คือเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงสภาพการจ้างที่สำคัญ อย่างการลดเงินเดือน ซึ่งมันกระทบสิทธิเราโดยตรง ถ้าเราไม่แสดงการคัดค้านใด ๆ ออกไปเลย ยังทำงานต่อแล้วก็รับเงินนั้นต่อไปศาลจะตีความว่าเรายอมรับเงื่อนไขใหม่นั้นไปแล้วโดยพฤติกรรมของเรานะคะ
โห นี่เป็นจุดที่อันตรายมากเลยนะ แปลว่าถ้าไม่เห็นด้วย ต้องรีบส่งอีเมล หรือทำเป็นลายลักษณ์อักษรไปทันทีเลยว่า ผมไม่ยินยอม อย่างนั้นใช่ไหมครับ จะมาคิดว่าเดี๋ยวค่อยคุย หรือเงียบๆไว้ก่อนนี่ไม่ได้เด็ดขาด
ถูกต้องค่ะ ต้องแสดงเจตนาให้ชัดเจนและทันที เพราะความเงียบของเราอาจถูกนำมาใช้ต่อสู้ในชั้นศาลได้แบบในเคสนี้เลย แต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้นนะคะ ถึงบริษัทจะชนะประเด็นเรื่องลดเงินเดือนไปได้ แต่พวกเขาก็มาพลาดในจุดที่ใหญ่กว่า
ตรงนี้แหละครับที่ผมว่าน่าสนใจมาก คือบริษัทอ้างว่าไล่พนักงานคนนี้ออกเพราะทำงานพลาดในโครงการใหญ่ ทำให้บริษัทเสียหายทางภาษีไปตั้ง 12 ล้านบาท ฟังดูเป็นเหตุผลที่โคตรจะสมเหตุสมผลเลยนะครับ ใครได้ยินก็ต้องคิดว่าไล่ออกก็ถูกแล้ว แต่ทำไมล่ะครับทำไมศาลถึงบอกว่าเป็นการเลิกจ้างที่ไม่เป็นธรรม
เพราะว่าศาลไม่ได้มองแค่ตัวเลขความเสียหายค่ะ แต่มองลึกลงไปในเอกสารสำคัญ อย่างขอบเขตหน้าที่ความรับผิดชอบ หรือที่เราเรียกกันว่า job description แล้วศาลก็พบว่าไอ้โครงการที่ว่าเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในหน้าที่ของพนักงานคนนี้เลยตั้งแต่แรก การที่บริษัทโยนความรับผิดชอบทั้งหมดไปให้เขา แล้วใช้เป็นเหตุผลในการเลิกจ้างศาลเลยมองว่ามันไม่สมเหตุสมผลค่ะ ไม่มีน้ำหนักเพียงพอ เหมือนหาเรื่องไล่ออกมากกว่า
อ๋อ เข้าใจแล้ว เหมือนกับสั่งให้พนักงานบัญชีไปซ่อมแอร์ แล้วพอแอร์ไม่เย็นก็
ใช่ค่ะ ใช่เลย
ไล่ออกมันคนละเรื่องกันเลย แปลว่าเหตุผลที่ใช้เลิกจ้าง ต้องเป็นเรื่องที่อยู่ใน JD ของเราโดยตรงเท่านั้น จะมาอ้างเรื่องอื่นลอยๆ ไม่ได้
ใช่ค่ะ หลักการมันเป็นแบบนั้นเลย ต้องเป็นความผิดพลาดในหน้าที่โดยตรงจริง ๆ แล้วทีนี้ก็มาถึงจุดพีคสุดท้ายของคดีนี้ค่ะ คือการต่อสู้เรื่องค่าชดเชย ซึ่งมันมีเงินก้อนหนึ่งที่พนักงานได้ทุกเดือนเท่า ๆกัน นั่นก็คือค่าเช่าบ้าน
ประเด็นนี้ผมว่าหลายคนอยากรู้มาก เพราะบริษัทเยอะมากก็มีสวัสดิการแบบนี้เหมือนกัน เช่น ค่าเดินทาง ค่าอาหารที่จ่ายเป็นเงินก้อนทุกเดือน ผมเองก็คงคิดว่าเงินอะไรก็ตามที่ได้จากบริษัททุกเดือนก็น่าจะนับเป็นค่าจ้างหมดสิครับ และทำไมในเคสนี้ถึงใช่ละใช่ไหมล่ะครับ
คือศาลมองที่เจตนาของการจ่ายเงินก้อนนี้เป็นหลัก ศาลวินิจฉัยว่าเงินค่าเช่าบ้านที่บริษัทจ่ายให้พนักงานทุกคน มีเจตนาเพื่อช่วยเหลือค่าครองชีพ และเป็นสวัสดิการเพื่อให้พนักงานมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ไม่ใช่เงินที่จ่ายเพื่อตอบแทนการทำงานโดยตรง มันเหมือนกับบริษัทให้คูปองอาหารกลางวันทุกเดือนนะคะ เจตนาคือช่วยเรื่องค่ากิน ไม่ใช่จ่ายตามผลงาน ดังนั้นแม้จะจ่ายเป็นประจำทุกเดือน ก็ได้ไม่เปลี่ยนสถานะจากสวัสดิการให้กลายเป็นค่าจ้างได้ค่ะ
เข้าใจชัดเลยครับ เพราะฉะนั้นเงินก้อนนี้เลยไม่ต้องถูกนำไปรวมเป็นฐานคำนวณค่าชดเชย ทำให้สุดท้ายแล้ว ยอดเงินที่พนักงานได้รับก็น้อยลงไปอีก จาก 48,000 เหลือ 33,000 ถือว่าพลิกไปพลิกมาจริง ๆ งั้นถ้าจะสรุปบทเรียนสำคัญจากการเจาะลึกครั้งนี้ก็คือ 1. ความเงียบในเรื่องสำคัญอาจหมายถึงการยอมรับ 2. เหตุผลที่ใช้ไล่เราออกต้องมาจากหน้าที่ใน JD ของเราจริง ๆ และ 3. เงินที่ได้ทุกเดือนอาจไม่ใช่ค่าจ้างเสมอไป ต้องดูที่เจตนาของการจ่ายเป็นหลัก
ถูกต้องค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้ผู้ฟังได้กลับไปคิดกัน ลองเปิดสัญญาจ้างงานหรือข้อตกลงของตัวเองดูสิคะ ว่ามีการระบุแยกแยะระหว่างค่าจ้างกับสวัสดิการต่างๆ ที่ได้รับไว้อย่างชัดเจนแค่ไหน เพราะความคลุมเครือเพียงเล็กน้อยในวันนี้ อาจกลายเป็นชนวนของข้อพิพาทใหญ่ในอนาคตได้ เหมือนกับเรื่องที่เราเพิ่งคุยกันไปนี่แหละค่ะ